สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากรายงาน โอดิสซีย์ 100 ปี แผนดาวอังคารเพื่อฟื้นฟูชาติไทย คือเป็นการมองไปข้างหน้าตั้ง 100 ปีเนี่ย กับเป้าหมายที่อาจจะฟังดูแบบ โอ้โห ดาวอังคารเลยเหรอ แต่แก่นจริง ๆ ของมัน อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราต้องไปถึงดาวเคราะห์แดงให้ได้ แต่อาจจะอยู่ที่การใช้เป้าหมายที่มันท้าทายมากๆเนี่ย เป็นตัวเร่งพัฒนาประเทศรอบด้านเลย
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักๆ ในรายงานเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่า การที่ไทยเราจะแบบว่าสร้างภารกิจไปดาวอังคารเองทั้งหมดเลยเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องงบประมาณมหาศาลด้วย แต่ว่าการวางเป้าหมายระยะยาวมากๆว่าภายในศตวรรษนี้ เราอยากจะมีบทบาทสำคัญนะ ในภารกิจระดับนานาชาติ อันนี้ต่างหากค่ะที่เขามองว่าเป็นไปได้ แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนประเทศที่ทรงพลังมากๆได้เลย ทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยี แล้วก็ การสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
แต่ทำไมต้องเป็นดาวอังคารล่ะครับ คือฟังดูมันไกลตัวมากๆเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะ คือแนวคิดที่เรียกว่า Grand Challenge นะคะ หรือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ อารมณ์คล้ายๆกับ Apollo Effect สมัยก่อนในสหรัฐ ที่การแข่งกันไปดวงจันทร์นะคะ มันไปกระตุ้นการศึกษาด้าน STEM แล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆ ขนาดใหญ่เลยสำหรับไทยเราเนี่ย เป้าหมายดาวอังคารก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเหมือนม้าโทรจันที่ฉลาดมาก
ม้าโทรจัน
ๆ ค่ะ คือใช้ภารกิจอวกาศเป็นเปลือกนอกห่อหุ้มวาระสำคัญข้างในเอาไว้ ก็คือการปฏิรูปการศึกษา การวิจัยแล้วก็อุตสาหกรรมไฮเทคครั้งใหญ่ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะพาประเทศให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับนโยบาย Thailand 4.0 หรือ BCG ที่เราก็คุ้นๆกันอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับครับเข้าใจแล้วครับ คือใช้เป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มากๆ มาปลุกพลังคนทั้งประเทศว่างั้นเถอะ แล้วในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศล่ะครับ การมุ่งไปอวกาศนี่มันให้อะไรกับเราบ้าง
อ๋อ อันนี้ช่วยเพิ่มอิทธิพลแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ได้ชัดเจนเลยค่ะ ลองดูอย่างอินเดียหรือ UAE สิคะ เขาใช้โครงการอวกาศเนี่ยแหละ สร้างภาพลักษณ์ประเทศเทคโนโลยี แล้วก็เป็นเครื่องมือทางการทูตได้ด้วย ส่วนของไทยเราเนี่ย การที่เรา เข้าร่วมทั้งข้อตกลงอาร์ทิมิสกับทางสหรัฐ แล้วก็ร่วมมือกับจีนในโครงการสำรวจดวงจันทร์อย่าง ILRS อะไรพวกนี้ อันนี้จริงๆ ไม่ใช่ว่าเราลังเลนะคะ แต่มันเป็นกลยุทธ์สองรางที่ค่อนข้างฉลาดสำหรับประเทศขนาดกลางอย่างเรา
สองราง
ค่ะ
ครับ คือมันช่วยเพิ่มทางเลือกให้เราในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทั้งสองขั้วอำนาจ แล้วก็ช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นทางภูมิรัฐศาสตร์มากขึ้นด้วยครับ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจครับ แล้วตอนนี้ศักยภาพจริง ๆ ของไทยเราในด้านนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ มีอะไรอยู่แล้วบ้างก็กำลังขยายบทบาทไปสู่การสำรวจอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็มีภาคเอกชนที่เริ่มตื่นตัว อย่าง Moon Space เนี่ยเขาก็สร้างโรงงานผลิตดาวเทียมในไทยแล้วด้วย
โอ้ มีโรงงานผลิตดาวเทียมด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับอยู่บ้างแล้วเหมือนกัน เช่น ศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมที่ศรีราชานะคะ
ฟังดูก็เหมือนเรามีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าไปดาวอังคารนี่มันโอ้โห มันก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ต้องมองตามความเป็นจริงเลย คือเทคโนโลยีที่จำเป็นมาก ๆสำหรับการเดินทางไปดาวอังคารเนี่ย อย่างเช่นระบบขับเคลื่อนที่มันต้องadvance มาก ๆ ระบบดำรงชีพให้นักบินอวกาศอยู่ได้นาน ๆ ในการเดินทางไกล หรือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่บนดาวนั้นเลย หรือที่เรียกว่า ISRU เนี่ย คือเรายังห่างไกลจากตรงนั้นมาก ๆ ค่ะ และปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจส่งมนุษย์ไปดาวอังคารเนี่ยเขาประเมินกันว่าอาจจะใช้เงินสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
500,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ เทียบกับงบประมาณทั้งประเทศของไทยเราที่อยู่ประมาณ90,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี
โอ้โห เทียบกันไม่ติดเลย
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเองคนเดียวทั้งลำเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนค่ะ
ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีทั้งเรื่องเงิน ถ้าเราสร้างเองทั้งหมดไม่ได้แล้วทางออกมันคือยังไงครับ รายงานเขาว่าไงบ้างครับ
มีค่ะ มีทางออกที่เขาเสนอไว้ และอันนี้คือหัวใจสำคัญของข้อเสนอในรายงานเลยค่ะ ก็คือแนวทางที่เรียกว่า niche specialization
Niche specialization.
ค่ะ หรือการมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะทางที่เรามีศักยภาพ หรือว่าเราสามารถต่อยอดจากจุดแข็งเดิมที่เรามีอยู่ได้ อย่างเช่นเทคโนโลยีการเกษตรในสภาวะไร้น้ำหนัก หรือระบบการดำรงชีพแบบชีวภาพหมุนเวียน ซึ่งอันนี้มันก็สอดคล้องกับแนวคิด BCG ของไทยพอดีเลยนะคะ รายงานเขาเสนอว่าให้เราเลือกพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งหรือ 2-3 ด้านเนี่ยให้มันเป็นเลิศระดับโลกไปเลย แล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญตรงนี้ละค่ะ เป็นเหมือนตั๋วเพื่อเข้าไปร่วมในโครงการอวกาศระดับนานาชาติ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสร้างยานเองทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือหาจุดที่เราเก่งจริง ๆ แล้วทำให้ดีที่สุดในโลกไปเลย เพื่อเอาไปแลกเปลี่ยนหรือเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจใหญ่ ๆ น่าสนใจมากครับ แล้วแผนในระยะยาว 100 ปีนี้เขาวางกรอบไว้คร่าวๆยังไงบ้างครับ
เขาแบ่งเป็น 3 ระยะใหญ่ ๆ ค่ะ ระยะที่ 1 ก็คือช่วง 1-25 ปีแรก อันนี้จะเน้นการเรียนรู้แล้วก็สร้างขีดความสามารถในระบบโลกกับดวงจันทร์ก่อน พัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะทางที่เราเลือก แล้วก็อาจจะเริ่มส่งอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนเล็ก ๆ ไปร่วมกับโครงการอย่าง Artemis ของสหรัฐ หรือ ILRS ของจีน
ครับครับ เริ่มจากใกล้ๆก่อน
ใช่ค่ะ พอมาถึงระยะที่ 2 คือปีที่ 26 ถึง 60 อันนี้เราจะเริ่มขยายขีดความสามารถไปสู่อวกาศที่ไกลขึ้น หรืออวกาศลึก อาจจะมีการทดสอบเทคโนโลยีที่เป็นชิ้นเอกของไทยบนดวงจันทร์จริง ๆ แล้วก็อาจจะมีเป้าหมายส่งนักบินอวกาศไทยคนแรก ไปโคจรรอบดวงจันทร์ หรือไปที่สถานีลูน่าเกตเวย์ก็เป็นไปได้ค่ะ
โอ้โห มีส่งนักบินอวกาศไทยด้วย
เป็นเป้าหมายระยะกลางค่ะ แล้วก็มาถึงระยะสุดท้ายคือระยะที่ 3 ปีที่ 61 ถึง 100 อันนี้แหละค่ะคือการเข้าร่วมภารกิจสำรวจดาวอังคารระดับนานาชาติอย่างเต็มตัว โดยที่เราอาจจะส่งมอบระบบย่อยสำคัญ ที่เราเชี่ยวชาญมากๆให้กับภารกิจนั้น แล้วก็อาจจะมีนักบินอวกาศไทยร่วมเดินทางไปในภารกิจสู่ดาวอังคารด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นแผนที่ยาวนานมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความสำเร็จมันคงขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเรื่องการเมืองที่ต้องสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจริง ๆ นะครับ การลงทุนที่ต้องไม่ขาดตอน แล้วก็เรื่องสำคัญคือการพัฒนาคน พัฒนาบุคลากรด้าน STEM ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของเราอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ เป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ
ถ้าจะให้สรุปปิดท้ายกันสั้นๆนะครับ ดูเหมือนว่าคุณค่าที่แท้จริงของวิสัยทัศน์100 ปีสู่ดาวอังคารเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่การไปถึงดาวอังคารให้ได้ แต่อาจจะเป็นผลพลอยได้มหาศาลที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทาง100 ปีนั้นมากกว่า คือการสร้างประเทศไทยที่มันแข็งแกร่งขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ทางด้านนวัตกรรม เศรษฐกิจแล้วก็สังคมที่มีเป้าหมายใหญ่ร่วมกัน
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อด้วยนะคะว่า ถ้าหากเป้าหมายที่มันดูทะเยอทะยานมากๆ อย่างการไปดาวอังคารเนี่ย มันสามารถใช้เป็นกลไกขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงระดับชาติได้จริง ๆ แล้วมันจะมีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่หรือ grand challenges ด้านอื่นๆ อีกบ้างไหม ที่มันมีศักยภาพคล้ายๆกัน ในการที่จะมาจุดประกายแรงบันดาลใจ แล้วก็ผลักดันสังคมไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างทรงพลังเหมือนกัน อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ น่าจะลองไปขบคิดกันดูนะครับ